สวัสดีค่ะซีนภัทรากรนะคะ คือเรื่องราวของซีนเนี่ยมันต้องย้อนไปแบบนานมากค่ะเป็น10 ปีแล้ว คือจำได้ว่าตอนเราเด็กๆอ่ะก่อนหน้านั้นที่จะมีเรื่องของเศรษฐกิจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านก็จะคุณยายชอบทำกับข้าวให้ทาน ก็คือวันหนึ่งจะมีหลายอย่างมากๆกับข้าวประมาณแบบ 3-4 อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่พอเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาแล้วอะค่ะเราแบบไม่ได้มีเงินที่จะมาซื้ออาหารเยอะๆแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว แต่ทุกคนอ่ะเขาพยายามทำให้ซีนอ่ะไม่รู้สึกขาด โดยเฉพาะคุณยายอะไรเงี้ยสิ่งที่ยายทำให้ทานมื้อหนึ่งที่จำได้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เลยอ่ะก็คือข้าวคลุกปลาทูค่ะ คือเป็นเมนูที่คุณยายเขาก็อยากให้เราได้ทานผักได้ทานอะไรเหมือนเด็กๆคนอื่นเนาะแต่วันนั้นน่ะมันไม่มีเงินจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่เขาทำให้เราได้ดีที่สุดอ่ะก็คือปลาทูเนี่ยแหละเอามาคลุกข้าวให้เรากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้าวคลุกปลาทูมื้อนั้นอ่ะมันเลยซีรู้สึกว่ามันหรูมากอ่ะมันเหมือนปลาแซลมอน มันเหมือนแบบสมัยเนี้ยที่ปลาแพงๆอ่ะแล้วอร่อยมาก หลังจากวันนั้นในวัยเด็กเป็นต้นมานะคะ ข้าวคลุกปลาทูเนี่ยแหละค่ะก็คือเมนูที่อยู่ในใจของซีมาตลอดเลย เป็นเมนูที่ช่วยประทังชีวิตเราจริงๆ ในวันที่เราลำบากในตอนนั้นนะคะ วันนี้ซินก็เลยเลือกเมนูนี้มาเลยค่ะ ข้าวคลุกปลาทูนะคะ เพื่อให้เชฟเอียนแล้วก็พี่แซคเนี่ยรังสรรค์ขึ้นมาสิคะว่าข้าวคลุกปลาทูในวันนั้นเนี่ยมันจะสามารถเลอค่าขึ้นมาได้ยังไงตื่นเต้นมาก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
WorkPoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน สวัสดีครับพี่แซค
สวัสดีครับเชฟเอียน
โอ้พี่แซคยังไม่ทันไรเลยเนี่ย
ครับ
เข้ามากลางเดือนพฤษภาแล้ว
โอ้ไวนะครับ
ครับ
พฤษภาก็เดือนที่5 โอ้โห
อือฮึ จะหมดเดือนอยู่แล้วเนี่ยครับ
นั่นนะสิครับกลางพฤษภาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราจะเปลี่ยนฤดูครับเชฟ
อือฮึ เป็นยังไงต่อ
เดี๋ยวเราจะเข้าฤดูฝน
อือฮึ รถติด
รถติดใช่ฝนตกรถติดกรุงเทพเป็นอย่างนั้น
<laughs> รถติดเยอะขึ้น ครับ
คุณผู้ชมก็มาปรับวิถีชีวิตใหม่จากนี้ด้วยนะครับเราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
ว่าแต่ว่าวันนี้พาใครมา
วันนี้เหรอ
ครับ
ผมต้องพาสาวๆมาเอาใจเชฟบ้าง
อือหือ
เแล้ววันนี้ผมเชื่อคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะได้มาเจอดาราสาวสวยของเราที่เจอตัวจริงแล้วพลิกไปแบบไม่เคยเจอมาก่อนไง
เป็นยังไง
เพราะว่าปกติแล้วเขาจะเล่นดาราในบทบาทที่แบบว่าเป็นหญิงไทย
อ่าฮะ
ผ้าพับไว้เรียบร้อยแต่ตัวจริงของเขาเธอนะครับโอ้โหเธอ
โอเค ครับ วันนี้
extreme มาก
อืม
ชอบเล่นกีฬา extreme นะโอ้มีความสามารถพิเศษเยอะแยะมากมาย
ครับ ปั่นจักรยานเปล่า <laughs> Extreme
<laughs> เดี๋ยวถามไหมเดี๋ยวถามนะ
ผมว่ายังเดาไม่ถูกครับว่าเป็นใคร
ยังเดาไม่ถูกนะไปดูครับ เชฟอยากให้ซีนทำเป็นไหมครับ
อยากครับผม
นี่คือปลาทูตัวแรกในชีวิตที่จะแล่ค่ะ
ครับ
ลองดู
นี่ เหมือนโกรธใครมาแต่ไม่ใช่นะคะ
อืม น้องซีนโอ้โห
ผมว่าหลายๆคนไม่รู้ว่ากว่าเธอจะมาในวันนี้เนี่ยเธอมี
อือฮึ
story อย่างไรและน่าสนใจมากโดยเฉพาะเมนูพิชิตฝันของเธอ
อือฮึ อือฮึ โอเค
เอาละครับได้เวลาแล้วครับที่เราจะไปพบกับแขกรับเชิญในรายการวันนี้ไปดูกันว่าน้องซีนภัทรากรเธอมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนของผมหลังสรรครับไปพบกับเธอเลยครับน้องซีนภัทรากรครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องซีน
สวัสดีค่ะเชฟสวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ โอ้แม่แก้ว
เจ้าค่ะ
มาที่เรื่องของหนูดีกว่า
ค่ะ
อืม
แหมพวกเราฟังแล้วซาบซึ้งมาก
ครับ
เล่าถึงเรื่องราวของข้าวคลุกปลาทู
อย่าง
ค่ะ
ด้วยให้เราซึ้งแต่เราไม่รู้ว่ารสชาติที่คุณยายทำเป็นยังไงครับ
อ๋
อืม
ยัง
อเป็นข้าวคลุกปลาทูที่อร่อยที่สุด
นะ
ในชีวิตหนูเลยอะหนูก็เลยต้องมาตามหาวันนี้ไงคะว่าเฮ้ย
อืม โอ้ เฮ้ย
วันนี้จะอร่อยไหมนะสู้ได้ไหมนะ
ให้คุณยายเอียนทำให้เหรอครับ
<laughs> คุณยายเลยเหรอครับ
เป็นเชฟเอียนก็พอ
เชฟเอียนนะครับงั้นมาที่ครัว The Big Kitchen วันนี้เลยอยากจะพกโจทย์มาบอกเชฟเอียนยังไงครับ
อ่า
ใช่ค่ะข้อแรกเลยนะคะที่หนูบอกว่าหนูทานแล้วในวันนั้นหนูรู้สึกว่ามันหรูหรา
อือหือ
ครับ
ในวันนี้หนูอยากให้เชฟช่วยรังสรรค์ให้มันดูหรูหราขึ้นมาจริงๆค่ะ
อือหือ
ใช่ให้มันดูแบบ
หรูหราขึ้นไปอีกเหรอครับ
หรูหราขึ้นมาอีกเป็นแบบอีกระดับหนึ่งเลยค่ะ
เดี๋ยวซีนข้าวคลุกปลาทูนะไม่ใช่ไปคลุกแซลมอนนะ
หนูว่าเชฟจะทำได้หรือเปล่านะ
โอ้ เชฟ
แค่ฟังดูโจทย์แล้วนะครับผมคิดว่าวันนี้ผมก็จะเอาปลาทูเนี่ยแหละครับมา up level
เฮ้ย
ไงนะ
ถือว่าแบบดึงความรู้สึกในวัยเด็กหนูกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับกันอีกแล้ว
โอเคงั้นข้อเดียวก็น่าจะโอเค
ครับ
โอ้ยข้อเดียวน้อยไปค่ะ
แล้วเนอะฮะ เอาน้อย
ฮะ
น้อยไปข้อที่สองอยากได้เรื่องของรสชาติวันนี้ต้องอร่อยอีกระดับหนึ่งค่ะเชฟ
น้อย อ๋อ
ข้อที่สองใช่ไหมครับผมก็จะผสมผสานกินเข้าไปแต่ละคำเนี่ยจะมีรสชาติสัมผัสที่แตกต่างกัน
ครับ อ๋อ
เฮ้ยมันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะแค่ข้าว
อืมนะฮ
มันจะใช้วิธีนี้
คลุกปลาทู
อื
วิน่าสนใจ
ม
อยากเห็นแล้วนะคะแต่หนูว่า
น่าสนใจนะโอเคไหมล่ะ
สองข้อยังไม่โอเคขออีกข้อหนึ่งได้ไหมคะเป็นข้อที่สาม
อืม
เอาใจน้อง
นะคะ แบบว่าในเรื่องของหน้าตาค่ะ
อืม
ใช่การเสิร์ฟการ present ให้มันลืมภาพแบบข้าวคลุกปลาทูเดิมๆไปเลยได้ไหมคะ
อืม อื
อ๋อ
พอดีว่าแบบอยากติด
ม
glam อะไรอย่างเงี้ยค่ะเชฟ อยากให้มันดูแบบ
อยากติดแกลม
ใช่
บอกได้เลยว่าข้อที่สามเนี่ยจะจัดให้เอาแบบว่าลืมภาพเก่าๆไปเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเตรียมกล้องมาถ่ายเลยนะ
เตรียมเลยค่ะ
เอาละสิภารกิจพิชิตฝันของเชฟเอียนและพี่แซคเริ่มขึ้นอีกครั้ง กับการ up level ข้าวคลุกปลาทู ที่พวกมาได้โจทย์หินหินจาก story สุดซึ้งของซีนภัทรากร ฉะนั้นต้องมาลุ้นกันว่าเมื่อมาอยู่ในครัว The Big Kitchen แล้วทรงใหม่ของจานนี้จะไปไกลได้เบอร์ไหน รวมถึงจะถูกใจทั้งซีนทั้งคุณผู้ชมหรือไม่ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูทั้งหมดกันครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
ก็ได้เวลาแล้วที่จะไปติดตามการแก้โจทย์พิชิตฝันของเชฟเอียนและพี่แซคในเมนูข้าวคลุกปลาทู ที่มาพร้อมกับโจทย์สุดท้าทายที่ไม่ธรรมดาดังนี้ ข้อที่ 1 อยากเห็นข้าวคลุกปลาทูที่ดูหรูหราขึ้น อยากรู้ว่าเชฟเอียนจะทำได้สักแค่ไหน ข้อที่ 2 ขอรสชาติที่ถึงรสทั่วทั้งชาม อย่าให้แพ้คุณยายของซีน และสุดท้ายขอให้เสิร์ฟแบบที่ลืมภาพเดิมๆของข้าวคลุกปลาทูธรรมดาธรรมดาไปเลย และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดที่จะใช้แก้ในแต่ละโจทย์ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ
โอเคนะครับอย่างแรกเลยเราก็มาทำปลาทู ไร้ก้างก่อน
โอเคค่ะ
นะครับโดยการที่ ใช้มีดนะครับผ่า
อ่
ตรงกลางนะครับ
อ๋อ
า
เพื่อต้องการที่จะเอาก้างออก
อ๋อ
เชฟอยากให้ซีนทำเป็นไหมครับ
อยากครับผม
อ่า
<laughs> ยาก
ทำไมเหรอซีน
ยากเหมือน challenge เหมือนกันนะคะ
อ่านั่น
ลองดูครับทดล
เฮ้ย
นั่นซีน
อง
เชฟคะ
อ่า
นี่คือปลาทูตัวแรกในชีวิตที่จะแรกค่ะ
นะครับเราก็จะมี2ส่วนนะครับพี่แซคกับส่วนที่ยังไม่ได้เลาะก้างออกเนี่ยผมจะนำมาทอดด้วยเพื่อ
อ่า
อ่
ต้องการที่จะเอามาคลุก
อ๋อ
า
ข้าวครับ
อ่า
อ๋อไอตัว
ใช
นี่ค่ะเชฟ่หนูทำได
อ่า
โอ้
้
อ่า
ย
หนูทำได้ค่ะทุกคน
ปล่อยเล่นไปปล่อยเธอเล่นไปไม่ได้ใช้
เยอะดูครับ
นี่ใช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 ้ตัวนี้ด้วยนะคะได้โปรด
อ่า ไป อ่า
ส่วนตัวที่ผมนำก้างออกมานะครับผมก็จะทำมูสกุ้งนะครับหรือว่ากุ้งบดเนี่ย
อ่าครับ ครับ
ใส่เข้าไปในปลาทูโดยใช้เนื้อกุ้งสดนะครับหลังจากนั้นแล้วก็
ปลาทู
นำมาตีเขานะครับ
อ๋อ
อืม
อันนี้นี่ไม่ต้องสับเพราะต้องการที่จะให้แบบว่าเนื้อกุ้งเนี่ยยังมีรสชาติสัมผัสนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อื ม
ลองดูโดน
นี่นี่นี่เหมือนโกรธใครมาแต่ไม่ใช่นะคะ
อ่า
หลังจากนั้นแล้วนะครับคนให้เข้าด้วยกันให้น้องซีนทำต่อนะครับแล้วก็จะใส่ซอสปรุงรสฉลากเหลืองครับพี่แฟก
ได้ค่ะ
ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองครับสำหรับซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองเนี่ยผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดีเลยนะครับน้องซีนสะอาดถูกหลักอนามัยใช้ปรุงใช้หมักได้หลากหลายเมนูส่วนวันนี้เราก็เติมรสชาติเค็มละมุนนะให้กับ
อื ม
มูสกุ้งหน่อย
ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ
มีไข่ขาวนะครับเล็กน้อยนะครับเพื่อต้องการที่จะให้เขาเกาะกัน
อื ม
อ๋อใช้ไข่ขาวเป็นตัวผสาน
อ่า
ใช่ครับผม
เทคนิคอีกแล้วค่ะ
นะ
แป้งทอดกรอบครับ
แป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับ
อืม ได้ไหมคะ
ข้าวคลุกปลาทู
ครับ
แป้งเจอมูสกุ้งก็งงแล้วมีแป้งทอดอีก
มีแป้งทอดด้วยอันนี้เราจะเอามาทอดอะไรคะเชฟ
เรามาทอดปลาทูของเรานี่แหละครับผม
อ่า
จังเลยอ่ะ
โอ้
โอเค
ว้าว
เฮ้
วัน
ว้าวเลย
ย
นี้ก็จะให้น้องซีนะครับทำต่อ
อ่ะ
ได้ค่ะ
ครับ
เป็นเลยอ่ะ
skill ได้ไหมคะเชฟ
ได้เลยโอ้โหเก่ง
ทำเป็นเลย
skill
มาก
อ่ะ
การลอกเลียนแบบค่ะลอกเลียนแบบเชฟ ดูและทำตาม อุ้ยเหมือนเป๊ะเลยค่ะเชฟเหมือนของเชฟทำเลย
โอเคดีมากเลยครับ
นี่ โอ้ย
เชฟกันเลยนะครับผมชอบแห้งกรอบปลาทู
<laughs>
ของน้องซีน
ชอบกินอยากกินด้วย
พี่ อ๋ออยากกินด้วยโอเค
หนูกำลังสงสัยเลยค่ะว่า station นี้คือเอาเรามาทำอะไรคะ
ครับ นะครับเราก็จะมาทำซีอิ๊วพริกแทนที่จะเป็นพริกน้ำปลาวันนี้ทำ
อืม
อ๋
เป็นซีอิ๊ว
เฮ้
อ
น้ำปลาครับ
ย next level ค่ะ
ฟังตั้งนาน
นี่ก็จะให้น้องซีนะครับช่วยเชฟหน่อยก็คือว่าเดี๋ยวเราทุบแล้วก็เราสับให้ละเอียดนะครับ
โอเคค่ะ
เอาของหลบตรงนี้หน่อย ที่กรอ่ะ
ต่อตัวนี้ปลาทูของเราก็ กรอบทุกอนู โอเคนะครับ แล้วก็ขอซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับพี่แซค
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ
มาต่อนะครับ
อืม
หลังจากนั้นนะครับเราจะนำปลานะครับมาแกะเอาเนื้อออก
อืม
แล้วก็จะมาคลุกกับข้าวครับ ผมก็จะใช้เนื้อปลาทูที่ทอดนะครับยังร้อนระอุอยู่ ผมก็จะใช้ตัวซีอิ๊วพริกนะครับ
อ่า
มาคลุกข้าวเรา แล้วผมก็มีผงโรยข้าวญี่ปุ่นนะครับ
อุ้ย
เฮ้
มาใส่ในนี้เลยเหรอ
ย อื
ว้าว
ม
เราได้ปลาทูทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ้
ครับ
ย
ข้าว คลุกปลาทูของเราเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกัน
เย้
อ่า
นะครับ เดี๋ยวเราจะมา
นี่ด้วย
ครับผม
นี่ก็ได้อีก
ครับเราจะมาประกอบร่างกันครับ
ว้าวจะเห็นตัวจริงมันแล้วเมนูเป็นไง
ก็เสร็จไปแล้วล่ะครับ กับการทำในแต่ละองค์ประกอบของการแปลงโฉมข้าวคลุกปลาทู ในเวอร์ชั่นของ The Big Kitchen ที่ตอนนี้ทั้งตัวปลาทูทอดกรอบ ที่นำไปยัดไส้มูสกุ้งพันเบคอน แล้วชุบแป้งทอดกรอบ ทั้งซีอิ๊วพริกที่มาแทนพริกน้ำปลารวมถึงตัวข้าวที่คลุกผสมกับผงโรยข้าวญี่ปุ่น ซอสต่างๆ จากตราแม่ครัว รวมถึงเนื้อปลาทูแกะก็ทำเสร็จในทุกขั้นตอนแล้ว ฉะนั้นช่วงหน้าเราจะไปดูร่างใหม่ของข้าวคลุกปลาทูว่าหน้าตาจะเปลี่ยนขนาดไหน พักสักครู่เดียว อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ที่ตอนนี้แต่ละส่วนเชฟเอียนได้เตรียมและแก้ไปทีละโจทย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งส่วนปลาทูหมูสกุ้งพันเบคอนทอดกรอบ ทั้งส่วนซีอิ๊วพริกที่แทนพริกน้ำปลารวมถึงตัวข้าวที่มีการปรุงรสผสมผสานซอสต่างๆ และผงโรยข้าวญี่ปุ่น พร้อมเนื้อปลาทู ดังนั้นก็ได้เวลาแล้ว ที่เราจะไปดูการประกอบร่างโฉมใหม่ ของข้าวคลุกปลาทูในเวอร์ชั่น The Big Kitchen เพื่อพิชิตฝันให้กับซีนภัทรากรกันเลยครับ
โหดูนี่แบบว่ากรอบมาก
หูเสียงเนี่ยค่ะมีความสุข
อืม
เฮ้
เฮ้ย โอ้โห
ย
ไม่นึก
นะครับเราก็จะมาประกอบร่างกัน
ว่าจะเป็น
พรีเมียมสุ
นะ อื
ดๆค่ะโอ้ยเป็นแบบเบนโตะเลยอ่ะ
ม
โรยผงข้าวญี่ปุ่นเพิ่มเติมนะครับ
อ้าว
สวยงามค่ะ
อ่า อ๋อพอใส่พริกแล้วซีนก็จะกินไม่ได้
สีสัน
กินได้ หอมแดงครับ
อืม
มีกากหมูเจียวมาด้วย
กับหมูเจียวยังมีความเป็นไทยอยู
อ๋อ อันนี้ก็แบบ ไทยเลยนะ
ครั่บ ก็จะเป็นไข่หวานญี่ปุ่น นะครับ
ตอนนี้ก็ถึงบางอ้อเลย
เฮ้ยเอามาทานคู่กัน
ที่เชฟเตรียมไว้
สาหร่ายไคโซก่อนที่เราจะ นำสาหร่ายไคโซไปเสิร์ฟนะครับเราก็จะมาคลุกหน่อยหนึ่งกับ ซีอิ๊วพริกของเรา
ว้าว
อ๋อ มีความผสมผสาน
ใส่รสชาติลงไปเลย
แค่นี้ก็พอนะครับ
โอ้ย
มีไข่ปลาแซลมอน
นี่ของโปรดหนูเลยนะคะเนี่ย
เรามีกุ้งหวาน
กุ้งหวา
มีกุ้งหวานอีก
น โอ้โห
โอ้โห เห็นไหมเห็นไหม เจ้าพ่อ Presentation ของเรา
โอ้โห ไม่ธรรมดา
นี่ไงบอกนะว่าถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเปิดมาดูตอนนี้พอดีย้ำว่าเมนูอะไรนะ
มันไม่ใช่ข้าวคลุกปลาทูแล้วอ่ะ
ข้าวคลุกปลาทู
เฮ้ย
นะครับมีมูสกุ้งอยู่ตรงกลาง
อ้าว โอ้โห ถ้วยนี้มีอะไรครับเชฟ
ตัวนี้ก็จะเป็น ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเป็นมิโซะซุปครับผม
เป็นอะไรครับ มีมิโซะด้วยน้อง
เฮ้ ย
วาซาบิสุดท้ายนะครับ
วางแต่งตรงนี้เลย ว้าวว้าวโอ้ยโอ้ยอะไรนี่
เย้
และรายการ The Big Kitchen นะครับขอตั้งชื่อจานนี้ว่าข้าวคลุกปลาทูยัดไส้มูสกุ้งครับ
เมนูพิชิตฝันของน้องซีนครับโอ้โห มันไปไกลจริง
ไปไกลมากค่ะ
และนี่ก็คือข้าวคลุกปลาทูยัดไส้มูสกุ้ง โดยที่ตัวปลาทูจะนำมาแล่ให้ไร้ก้าง แล้วยัดไส้มูสกุ้งลงไปแทนที่พันด้วยเบคอนแล้วชุบแป้งทอดกรอบ แล้วทอดมาจนกรอบกำลังดี ส่วนตัวข้าวก็มีการผสมผสานรสชาติของซีอิ๊วพริก ซอสต่างๆ จากตราแม่ครัว และตราฉลากทอง พร้อมผงโรยข้าวญี่ปุ่น รวมถึงเนื้อปลาทูแกะ ตกแต่งเพิ่มเติมมาด้วยไข่ปลาแซลมอน หอมแดง ผงโรยข้าวญี่ปุ่น กุ้งหวาน กากหมูเจียว ไข่ออนเซน พร้อมด้วยตัวปลาทู ยัดไส้มูสกุ้งที่พันเบคอน และชุบแป้งทอดกรอบ เวลาหั่นออกมาแล้ว จะเห็น texture ของด้านในที่น่ากินซะเหลือเกิน แล้วเสิร์ฟเคียงมาด้วยสาหร่ายไคโซสามสี ที่คลุกผสมซีอิ๊วพริก ตามด้วยไข่หวาน พร้อมซุปมิโซะร้อนๆ ซึ่งรสชาติทั้งหมดจะสามารถพิชิตฝันซีนภัทรากรได้หรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
ก่อนจะเริ่มชิมเนี่ย
เฮ้ย ค่ะ
คำถามของโจทย์ของน้องซีน2ข้อเนี่ยข้าวคลุกปลาทูดูหรูหราขึ้นหรือเปล่า
แน่นอนสิคะ
อ่า
ใส่ถ่านมาขนาดนี้เป็นโตขนาดนี้
อ่า กับข้อที่3ลืมไปเลยกับข้าวคลุกปลาทู
ลืมไปเลยค่ะ
นะ
นี่คืออีกระดับขั้นของข้าวคลุกปลาทู
เนาะเราเห็นตรงกันเลยอ่ะ2 ข้อนี้นะอ่ะแล้วข้อที่3ก็คือเรื่องของรสชาติซึ่งตรงนี้ต้องอยู่ที่การชิมของหนูละ
ใช่ค่ะ รสชาติ ใช่ค่ะ
ก่อนจะยอมรับหรือไม่อ่ะเชิญน้องซีนครับ
จินจะชิมปลาทูยัดไส้มูสกุ้งพันเบคอนก่อนเพราะอยากรู้มากว่าอันนี้จะรสชาติเป็นยังไง
เธอกระโจนเข้าหาสิ่งนี้ก่อน อืม
อร่อย
อืม อืม มีไข่แซลมอนแล้วก็ไข่หวาน
กินคำโตมาก
<laughs> โอ้โหคู่นี้ได้เลยอ่า
คำโตๆเลย
นี่โอ้โห
อืมเชฟคะมันต้องเต้นอีกแล้วค่ะ
<laughs> โอ้ อ่า ข้าวคลุกปลาทูข้อที่3ก็คือรสชาติอ่ะยังไง
รสชาติ รสชาติมันเป็นอะไรที่ทำให้หนูตื่นเต้นค่ะคือด้วยความที่มันมีหลายองค์ประกอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่า
สมมุติว่าเราทานแค่ปลาทูยัดไส้มูสกุ้งพันเบคอนอย่างเดียวเราก็จะได้
อือฮึ
texture หนึ่งที่แบบ
อือฮึ
ข้างนอกกรอบเข้ามาปลาทูก็จะมีความนิ่มแล้วก็มีรสชาติของมูสข้างในอีกที่แต่มันเข้ากันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาทานเป็นตัวข้าวคลุกใช่ไหมคะ
อ่า อืม อืม อืม
ครับ
อืม
พอเราทานกับไข่ปลาแซลมอนเราก็จะได้รสชาติหนึ่งพอมาย้ายมาทานกับกุ้งก็อีกรสชาติ
อืม
อ่าอืม
หนึ่งแล้วพอที่หนูเซอร์ไพรส์ที่สุดคือกากหมูค่ะ
ครับ
อ่า
มันเข้ากันมากเลยค่ะกลายเป็นว่าเหมือนปลาทูเราไปไกลมากจริงๆนะคะแล้วมันตรงโจทย์มากเลยว่าเฮ้ยมันได้ของความตื่นเต้นได้ความหรูหราอลังการหนูว่ามันหนูฟินแล้ววันนี้ค่ะ
อืม อ่า อ่า อ่าแสดงว่า3ข้อให้เขาผ่านไหมเนี่ย
ผ่านทุกข้อเลยค่ะเชฟ
โอ้โห
ซีรู้สึกว่าความรู้สึกตอนเนี้ยก็ไม่ต่างจากตอนเด็กที่ได้ชิมนะคะเพราะ
อืม
ครับ
ว่าตอนเด็กอ่ะเราก็มีความตื่นเต้น
อืม
มีความรู้สึกว่ามันอร่อยที่สุดเหมือนกันพอมา
อ่า
อืม
วันเนี้ยหนูก็ตื่นเต้นแล้วหนูก็รู้สึกว่าโหมันอร่อยมากๆเลยอะไรเงี้ยก็เลย
อือฮึ
อืม
ทำให้ย้อนนึกถึงวันนั้นเหมือนกัน
อืม
โอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องซีนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค
ับขอบคุณครับ
เรื่องราวของน้อ่งซีนที่สุดซึ้ง
ะ
น่าประทับใจตั้งแต่ในสกู๊ปเนาะ
<laughs>
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นดูแล้วแบบน้ำตาจะไหล
อืมจริงครับใช่
แต่ ตั้งแต่อยู่กับเธอมาตั้งแต่ตอนนั้นถึงตรงเนี้ยผม
ยังไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมครับ
ไม่อยู่เลยมีแต่เสียงหัวเราะสดใสนะ
ชีวิตเราต้องสู้ค่ะ
ที่สำคัญนะความประทับใจในอดีตมันสร้างเมนูใหม่เกิดขึ้นในครัว The Big Kitchen
ประทับใจมากค่ะ
นะครับแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านสามารถนำไปใช้นำไปสร้างเป็นเมนูที่บ้านได้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ยากเลยนะครับดูย้อนหลังหน่อยเอาละครับก่อนจะจากกันไปผมมีข่าวประชาสัมพันธ์มาบอกครับ
กลับมาอีกครั้งกับภารกิจของคนรักโลก ในโครงการอิ่มท้องอุ่นใจ 360 องศา จากใจตราแม่ครัว ตอนรักป่ารักชุมชน ค้นหาจิตอาสาผู้โชคดี 20 ท่าน ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนสมดุลให้ระบบนิเวศชายฝั่ง พร้อมกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ร่วมกับดารารักโลก นำทีมโดยแซคทีวี 360 องศา ณ ปากน้ำประแส อำเภอแกลง ดูรายละเอียดและสมัครได้ที่ Facebook สถานีรักโลก ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น
เรามาตามกันต่อนะครับในวันเสาร์หน้า 9:30 นทาง Workpoint ช่อง 23 แห่งนี้ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนได้รังสรรค์จนปาดเหงื่อตกหรือไม่
<laughs>
เอาใจช่วยเชฟเอียนกันนะครับพบกันใหม่นะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญน้องซีน
ลุยเลยค่ะพี่แซคอยากทานพี่แซค
ขอขอบคุณ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด
สำหรับใครนะคะที่ดูเมนูของซินจบแล้วและอยากจะติดตามดูเมนูอื่นๆต่อนะคะก็กด subscribe ไว้นะคะที่สถานีรักโลกและดูคลิปอื่นๆได้ตรงนี้เลยค่ะ